สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ คืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบทำนายไปส่ายหน้าไปพีคสุดเปลือยพิธาอาจไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี จากที่ก่อนหน้านี้เพจ Facebook หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับประกาศลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากบวชมาเป็นระยะเวลา1 ปีเต็มโดยก่อนที่จะเข้าพิธี ลาสิกขาบทนั้นได้ประกอบพิธีการกราบลายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและการร่วมปรุงอาหารและฉันเพลร่วมกันของภิกษุณีสุทัศนากับคณะภิกษุณีรูปอื่นๆในวัดเป็นครั้งสุดท้าย ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบหลังสึกจากภิกษุณีก็บินตรงมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ทันทีพร้อมกับย้อนคำทำนายว่าระเบิดใต้น้ำนั้น ใช่เรื่องของเรือไททันหรือไม่ซึ่งหมอปลายระบุว่าเรื่องเรือไททันที่5มหาเศรษฐีของโลกนั้นดำลงไป ชมซากเรือไททานิกนั้นเป็นเพียงน้ำจิ้มเป็นการระเบิดใต้น้ำระดับจิ๋วเท่านั้น เรื่องที่เคยบอกว่าระเบิดใต้น้ำที่เคยทำนายไว้นั้นน่าจะเป็นการระเบิดของภูเขาไฟระเบิดที่น่าจะเกิดจากรอยแยกเป็นหลักหมอปลายระบุ หมอปลายยังระบุอีกว่าในครึ่งปีหลังจะเกิดเหตุการณ์ที่น่ากังวลมากมาย ถ้าเป็นเรื่องของระดับโลกแล้วก็จะเป็นเรื่องของเขื่อนหรือน้ำที่มีรอยปริหรือแตกส่วนสงครามรัสเซียยูเครนที่รัสเซียเกิดกบฏซึ่งหมอปลายทำนายว่ามันเป็นแค่ชนวนเหตุลามไปถึงสงครามโลกครั้งที่3เกือบถึงแต่ไม่ถึงส่วนการแก้ไขส่วนใหญ่นั้นมักจะเกิดจากภาวะผู้นำของแต่ละประเทศมากกว่า ทุกอย่างมันแก้ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าผู้นำของประเทศนั้นๆมากกว่าว่าเขาต้องการจะเป็นใหญ่ในประเทศหรืออะไรยังไง ส่วนเหตุการณ์ในประเทศไทยหมอปลายถึงกับส่ายหน้าเพื่อเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าประเทศไทยจะพบกับความสงบสุขหรือไม่งานนี้ทำเอาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ถึงกับตกใจเลยทีเดียวก่อนจะบอกว่ายาก ก่อนจะทำนายดวงการเมืองว่าสุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าซึ่งหมอปลายบอกว่าห่วงค่ะ ว่าจะไม่ และพูดตรงๆเลยนะว่า เรื่องของคุณพิธาน่าจะเป็นชนวนของทุกอย่างจริงๆนะคุณพิธาไม่ได้อยู่ในเคสของคำว่าดวงแต่มันอยู่ในเรื่องของกฎหมู่เพราะจากที่เคยพูดซึ่งเมื่อกลับมานั่งดูอีกครั้งก็พบว่า มันไม่ได้หยุดกับคุณพิธาแค่คนเดียวผ่าดวงเมือง 2566 นอสตราดามุสเมืองไทย ได้นายกนักธุรกิจ เจอโรคใหม่ร้ายกว่าโควิด ล่าสุดนอสตราดามุสเมืองไทย โหนโสรจะนวลอยู่ พูดคุยผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กผ่าดวงปี 2566 เตือนอย่าประมาท โรคระบาดสายพันธุ์ใหม่กำลังคลืบคลาน โดยจะติดต่อจากคนสู่คน เสียชีวิตเร็วสุด 1 วัน สำหรับดวงการเมืองปีเถาะ ดาวย้ายหลายดวงส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ การเมืองยุ่งเหยิงวุ่นวาย มีโอกาสได้นายกใหม่เป็นนักธุรกิจ ปี 2566 เราจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ใช่ไหม โหนตอบว่าน่าจะมีตามดวงนะครับ อาจจะเกิดการเลือกตั้งหรืออาจจะมีกลไกอื่นๆที่ทำให้เรามีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เป็นได้ ถ้ามีนั้นก็จะเป็นผู้ชายอายุ 50-60 ปี ไม่น่าจะเป็นนักการเมืองมาก่อน ผมเคยทำนายในปีที่ผ่านมาว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยจะเป็นนักธุรกิจ ก็ยังยืนยันว่ามีความเป็นไปได้ และหากได้ขึ้นมาเป็นนายกจะดำรงตำแหน่งเกิน 1 ปี ผู้นำคนใหม่จะนำพาประเทศไทยไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวร้ายลง โหนตอบว่าจะดีขึ้นในอีก 2 ปีข้างหน้า ผู้นำคนใหม่จะเข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น และหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้ง และประเทศไทยก็จะกลับมาเป็นเสือตัวที่ 5 อีกครั้ง ผ่าดวงเมือง 2566 นายกม้ามืดมาแน่ นายวันชัยสอนสิริให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมงานช่อง 8 ผ่าดวงเมืองปี 2566 ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง 2 ช่วง คือช่วงต้นปีถึงกลางปี และกลางปีถึงปลายปี โดยครึ่งปีแรก ดวงเมืองจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาว คือราหูและมฤตยูทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองนั้นอยู่ในภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้ง สรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี 2566 หรือไม่ นายวันชัยระบุว่า อำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้ง หรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาล อาจจะแสดงตนถอนตัวกลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนการจะเคลื่อนไหวสำคัญทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทย และเรื่องของสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจก็คือ นายวันชัยระบุว่าช่วงหลังพฤษภาคมมีคำทำนายว่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้งจะมีดวงดาวดีๆเข้ามาประทับดวงเมืองทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธดาวพฤหัสดาวจันทร์ซึ่งทำให้บ้านเมืองนั้นเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แถมมาแบบม้ามืดซะด้วยคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์คนรักคนชอบเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภาน่าจับตาตรงที่ประเด็นที่นายวันชัยนั้นระบุว่านายกรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นคนที่เข้ามานี้จะทำให้เกิดความลงตัวทางการเมืองตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมไปจนถึงปลายปี 2566 น่าจับตาตรงที่การทำนายของนายวันชัยบอกว่า ว่าที่นายกคนใหม่เป็นนักการเมืองที่ไม่ใช่คนเก่าที่เคยมีอำนาจแต่เป็นคนหน้าใหม่ที่เก๋าประสบการณ์ทางการเมือง นายกคนต่อไปคือใครดวงเมืองปี 2566 โดยหมอลักษณ์ ผลฟันธงลักษณ์เลขานิเทศเผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ 2566 จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่านายกคนต่อไปคือใครโดยหมอลักษณ์เลขานิเทศได้เผยคำทำนายดวงเมืองปี 2566 หลังดาวพฤหัสย้าย 19 เมษายน 2566 ตอบคำถามนายกคนต่อไปคือใครในรายการสามแซ่บ มีการเปลี่ยนนายกใหม่นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลในขณะนี้ดาวย้ายในครั้งนี้ดีใครเป็นนายกก็ดีด้วยสภาวะเศรษฐกิจการกินการใช้การลงทุนดีเปิดดวงประเทศเปิดดวงเมืองต้องเลิกป่วยใจคิดหาธรรมอย่าหมดแรงอ่อนกำลังอย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่นวัดไตรมิตรวัดไก่เตี้ยวัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธรดวงชะตาโลกเปิดแล้วเรื่องของภัยพิบัติความแปรปรวนเรื่องของอากาศมีแน่นอนเพราะราหูทับชะตาคืบหน้าหมอปลายพรายกระซิบเปิดดวงล่าสุดพิธาถึงฝั่งฝันเป็นนายกหรือไม่ ดวงการเมืองล่าสุดโดยหมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์สุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะฝ่าฟันจนได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าและลุงป้อมแอบไปดิวทักษิณจริงหรือไม่ ตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายตอบว่าห่วงค่ะ ว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาน่ะพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถามถัดมาดวงของคุณพิธา คนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นอีกหรือ หมอปลายตอบว่าจริงๆน่ะเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่า อยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ และอื่นๆ เพราะฉะนั้นดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะ เพราะอยู่ต่างประเทศ ทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะ ที่ได้นายกใหม่ที่เป็นวัยรุ่น เป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถามถัดมา คุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาเหรอ หมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นอย่างไรบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะ เหมือนตั้งใจถอย ใจจะสลัดบางอย่างออกไป จริงน่ะดวงมีสองทางแยก เปิดล่าสุดคือคุณอุ๊งอิ๊งน่ะถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้อันนี้น่ะ หมอปลายตอบว่ามันก็แตกแล้ว ผลออกมาก็แตกค่ะ คำถามสำคัญ หมอปลายว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี หมอปลายตอบว่า ปิดปากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ เราแอบปลอดภัยก่อนดีกว่าค่ะ หรือถ้ามาก็คือมันจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คนพอรับได้ แต่มันก็มีคนที่จำนวนมากที่จะออกมาสู้ใช่ค่ะ อย่างไรก็ไม่คุ้ม ก็อยากให้ทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามระบบมากกว่า เพราะว่าถ้าประท้วงทีนึงน่ะ เศรษฐกิจก็พังต่างชาติก็ไม่เข้า เพราะรายได้ของเรานั้นมันมาจากการท่องเที่ยวเป็นหลักไม่คุ้ม หน้าปรุก็ไม่ได้ หน้าขาวก็อด หน้าใหม่จะมาแทนหรือ หน้าแปลกด้วยค่ะ เมื่อก่อนน่ะเคยดูคนนี้ไม่เคยขึ้น แต่รอบนี้น่ะขึ้นมาแปลกๆ เหมือนอยู่แป๊บหนึ่งน่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อนหน้า อาจจะมีใครถูกตั้งขึ้นมาและโดนเปลี่ยน คำถามสำคัญ เราจะเลี่ยงรัฐประหารได้ไหมคะ หมอปลายตอบว่า ยากค่ะ